สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาทำตะกร้าลายกากบาทแบบนี้เลยนะคะ อุปกรณ์ที่เตรียมนะคะ ก็จะมีตัวหนีบแล้วก็เส้นพลาสติกสามชุดนะคะ ชุดที่หนึ่งนะคะ มีความยาว แปดสิบห้า เซนติเมตร จำนวน สิบห้า เส้นนะคะ แบ่งเป็นสีขาว สิบ เส้น สีดำ ห้า เส้นค่ะ ชุดที่สองนะคะ เก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ความยาวจำนวน สิบสาม เส้น แบ่งเป็นสีขาว แปด เส้น สีดำ ห้า เส้นนะคะ ชุดที่สามนะคะ มีความยาว หนึ่งร้อยสิบ เส้น จำนวน สิบแปด เส้นนะคะ แบ่งเป็นสีขาว สิบ เส้น สีดำ เจ็ด เส้น แล้วก็เส้นปิดขอบปากตะกร้าอีกหนึ่งเส้นนะคะ ก่อนอื่นเราก็นำชุดที่หนึ่งนะคะ มาเรียงเส้นแบบนี้เลยนะคะ สีขาว ห้า เส้น สีดำ ห้า เส้น แล้วก็สีขาว ห้า เส้นค่ะ จากนั้นก็ให้ยกเส้นเว้นเส้นนะคะ แล้วก็นำเส้นสีขาวของชุดที่สองมาสานขัดไว้ ขัดไว้ต่อกันสีเดียวกันเลยนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นค่ะเมื่อสานสีขาวครบสี่เส้นแล้วนะคะ ต่อไปก็ให้นำเส้นสีดำของชุดที่สองนะคะ มาสานขัดไว้จำนวนห้าเส้นค่ะเมื่อสานสีดำครบทั้งห้าเส้นแล้วนะคะ ต่อไปก็ให้นำเส้นสีขาวของชุดที่สองนะคะ มาสานขัดต่อไปนะคะ จำนวนสี่เส้นค่ะเมื่อสานมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ให้พับเส้นล็อกไว้ที่ตัวแผงนะคะ เพื่อกันเส้นหลุดค่ะจากนั้นก็ให้สานไปจนครบทั้งหมด สิบสาม เส้นเลยนะคะ เมื่อสานครบทั้ง สิบสาม เส้นแล้วนะคะ ก็ให้พับเส้นล็อกไว้ที่ตัวแผงนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้นำเส้นชุดที่สามนะคะจำนวน สิบเจ็ด เส้นมาสานไว้ที่กลางแผงนะคะ โดยเริ่มจาก นำเส้นสีดำของชุดที่สามนะคะจำนวนหนึ่งเส้น มาสานไว้ที่กลางแผงก่อนนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยเส้นสีขาวห้าเส้นค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนตัดคลิป ปรากฏว่าคลิปหายไปคลิปหนึ่งนะคะ ก็เลยต้อง หยุดภาพไว้แบบนี้นะคะ เป็นคลิปที่ พาสานช่วงกลางแผงนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้นำเส้นสีดำของชุดที่สามนะคะ มาสานต่อไปอีกห้าเส้นค่ะ เมื่อสานสีดำครบห้าเส้นแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้สลับเป็นสีขาวอีกห้าเส้นค่ะ เมื่อสานสีขาวครบห้าเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ให้นำเส้นสีดำเส้นสุดท้ายนะคะ มาปิดเป็น ช่วงขอบปากนะคะ หนึ่งเส้นนะคะ มาสานขัดไว้นะคะ พอสานเสร็จแล้วนะคะ เราก็ให้ล็อกเส้นด้านบนกับด้านข้างนะคะ ด้วยการพับเส้นลงมาล็อกที่แผงนะคะ จากนั้นก็ใช้ตัวหนีบหนีบไว้ที่มุมทั้งสองมุมค่ะ เพื่อช่วยไม่ให้เส้นหลุดนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้หมุนแผงมาทางด้านขวามือนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำ ก้นตะกร้ากันนะคะ พอหมุนมาแล้วก็ให้พลิกกลับตามคลิปเลยค่ะ จะสังเกตว่ามีเส้นสีดำหนึ่งเส้นอยู่ตรงกลางนะคะ ก็ ให้เริ่มโดยการนำเส้นสีดำนะคะ สานไปทางด้าน ซ้ายมือก่อนนะคะ เพื่อเริ่มทำมุมตะกร้านะคะ จากนั้นก็ตามด้วย เส้นอื่นเลยค่ะ ทั้งหมด สิบเจ็ด เส้นนะคะ เวลาสานไปก็ให้สานแล้วก็ ดึงไปด้วยนะคะ แล้วก็ล็อกเส้นขัดที่แผง กันหลุดด้วยนะคะ เมื่อสานจนเต็มแผงแล้วนะคะ ก็จะได้หนึ่งมุมแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาขึ้นมุมที่สองค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ นำด้วยเส้นสีดำนะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่เหลือเลยนะคะ ให้ล็อกเส้นด้านบนไว้ด้วยนะคะ ดึงไปแล้วก็ ล็อกเส้นไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะมาขึ้นมุมที่สามเลยค่ะ เสร็จสามมุมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาเป็นมุมสุดท้ายค่ะ มุมที่สี่ มุมนี้นะคะ ก็จะไปบรรจบกับ มุมแรกนะคะ ที่เราสานไว้ครึ่งแรกนะคะ พอสานเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาบรรจบกันแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาประกบตัวตะกร้าเข้าด้วยกันนะคะ โดยการสอดเส้นไปตามช่องเลยค่ะเมื่อสอดเส้นเชื่อมผสานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดึงเส้นให้ชิดติดกันอีกครั้งนะคะ โดยการดึงเส้นด้านนอกแล้วก็ด้านในพร้อมกันนะคะพอดึงรอบตัวตะกร้าแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดึงด้านบนให้ชิดสนิทกันเช่นกันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็สอดเส้นที่เหลือนะคะ ไปตามช่องเลยค่ะเมื่อสอดจนรอบตัวตะกร้าแล้วนะคะ เส้นส่วนเกินเราก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะเมื่อชิดติดกันหมดทุกด้านแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาบีบก้นตะกร้านะคะ ให้เป็นทรง บีบทั้งสี่ด้านเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเก็บเส้นที่ขอบปากตะกร้านะคะ โดยการพับเส้นลงมาสอดมาตามช่องเลยค่ะ พับเส้นเว้นเส้นนะคะ พับแบบนี้ไปจนรอบปากตะกร้านะคะ จากนั้นนะคะ ก็ให้สอดเส้นที่เหลือไปตามช่องสอดเป็นครึ่งเดียวนะคะ ให้เป็นห่วงแบบนี้นะคะ สอดไปจนรอบปากตะกร้าเลยค่ะ พอสอดจนรอบปากตะกร้าแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมานำเส้นปิดขอบปากตะกร้านะคะ มาสอดไปตามห่วงเลยค่ะ สอดไปจนรอบเลยนะคะพอมาบรรจบกันแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ให้นำเส้นที่เป็นห่วงนะคะ ดึงลงมาเลยค่ะ ดึงปิดขอบปากตะกร้าเลยนะคะ ปิดจนรอบเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เก็บเส้นขอบปากตะกร้าที่เหลือนะคะ สอดไปตามช่องเลยค่ะ แล้วก็ส่วนเกินก็ตัดทิ้งนะคะพอเก็บเส้นขอบปากตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บเส้นที่ตัวตะกร้าค่ะ โดยการสอดไปตามช่องแบบนี้นะคะ ทุกเส้นเลยค่ะ ส่วนเกินก็ตัดทิ้งเช่นกันนะคะพอเก็บเส้นตัวตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเก็บเส้นด้านในนะคะ วิธีเก็บก็เหมือนกันเลยค่ะ สอดไปตามช่องนะคะ เส้นที่เหลือ ส่วนเกินก็ตัดทิ้งเช่นกันค่ะ ก็ได้มาแล้วนะคะ ตัวตะกร้าต่อไปเราก็จะมาใส่หูตะกร้ากันนะคะ หูตะกร้าก็เตรียมเส้นตามคลิปเลยนะคะบนหน้าจอนะคะ ส่วนวิธีสานนะคะ ก็ให้เข้าไปดูอย่างละเอียดที่ Ep สี่ แล้วก็ Ep แปด นะคะ สำหรับหูตะกร้าใบนี้นะคะ จะยาวอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนะคะ อาจจะเห็นทำไมสานไวจังอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าอันนี้จะเป็นคลิปของคนที่ผ่านการสานตะกร้าเบื้องต้นมาแล้วนะคะ ถ้ายังไม่ผ่านการสานเบื้องต้นนะคะ ให้กลับไปดูที่ Ep หนึ่ง Ep สอง Ep สาม ได้เลยนะคะ จะเป็นคลิปแรกๆนะคะ จะทำค่อนข้างละเอียดนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจตะกร้าสำเร็จรูปนะคะ สามารถสั่งสีสั่งแบบสั่งลายได้นะคะ จะมีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ก่อนนะคะ จะมี ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่ช่อง description ด้านล่างเลยนะคะสำหรับตะกร้าใบนี้นะคะ สามารถใส่ตะกร้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์ได้นะคะอันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็ทุกการติดตามเลยนะคะ ทั้งผู้ชมเก่าแล้วก็ผู้ชมใหม่ ผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบวิธีทำพาทำตะกร้านะคะ ก็อย่าลืม Subscribe กดติดตามไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนนะคะสำหรับวันนี้ Handmade forfun สวัสดีค่ะ